ติดเครื่องแล้วบาดนี้ เริ่มทำงานแล้ว สีข้าว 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 เดี๋ยวขนข้าว สวัสดีครับผม พบพ้อกันสายๆ แดดกำลังอุ่นๆ ทักทายครับผม โอ้ หนูพี่น้อง หนูแล่นออกแล่นเข้าอยู่ มื้อนี้มาสีข้าวครับ มาสีข้าวซอยน้าครับ กองข้าวเพิ่น ถ้ารถสีอยู่พี่น้อง รถสีมาแล้วล่ะ เพิ่นไปกินข้าวอยู่ นี่ครับ ข้าวหลายเติบอยู่ ข้าวจ้าวพี่น้อง สิบ่ได้อยู่บ่ 20 กว่าถุง 30 ถุงอยู่บ่ หนูกินพี่น้อง หนูกินของเพิ่นไปเครื่องถุงพุ้นแล้ว พุ้นนะ ที่เห็นเป็นหญ้านี่ ส่วนที่เห็นเป็นข้าวก็มาเลียหนูกิน ตอนนี้ถ้าความพร้อมอยู่ครับ รถสีก็มาแล้ว เพิ่นพากันกินข้าวเช้าอยู่ ตอนนี้ก็น่าจะ 8 โมงกว่าแล้วล่ะ กำลังเกี่ยวข้าวครับผม ช่วงนี้ข้าวกลาง ผู้เกี่ยวแล้วก็มี ผู้ยังบ่ทันแล้วก็มี ผู้กำลังเบิ่งสิเริ่มเกี่ยวอยู่ก็มีครับ มันก็แห้งแล้งแล้ว ลมหนาวมา มาแล้วครับ รถ โทษนะครับ รถถอยมาแล้ว รถสีถอยมาแล้ว รถสีมาแล้วครับ รถสีลงมาแล้ว พี่ละ รถสีกำลังมาเทียบ ได้ตั้งไล่ไหมพี่น้อง พอลมมันอวยขึ้นมา ลมมันพัดขึ้นทางตะวันออก เมื่อกี้ตั้งลงไปทางตะวันตก ตอนนี้ลมมันพัดขึ้น ก็เลยต้องตั้งรถสีใหม่ เดี๋ยวเวลาสีเพียงที่ถมหัว ตั้งไปตามลมครับผม เวลาสีเขาเพียงจังบตีกลับ มาลุ้นกันครับผมที่ได้จักสอบ ติดเครื่องแล้วบาดนี่ เริ่มทำงานแล้ว สีเข้า สีเข้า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  เดี๋ยวของเขา ใส่ เพิ่นกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งไปที่ละ ทันละช็อต บ่ได้ใส่จากมัดเลยพี่น้อง ได้เครื่องกระตับ แล้วก็หุบมาเลย ไปสอบนึงล่ะ มันอยาก สียากนะจังน้อยเด้อเพราะว่าได้ใส่จอกมัด ตอนที่ใส่จอกกันนี่อยู่ หอบยากเติบอยู่ อันนี้สิสบายนะจังน้อยบัดนี้เป็นฟอนแล้ว สิเก็บง่ายขนง่ายอยู่ เมื่อกี้นี่หุบออกโอ้ ไม่แล้วเลย มันจะสองถุง ไปแล้วเหลือครึ่งนึง ได้จักถุงแล้วนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ถุงแล้ว ได้อยู่ครับ20 กว่าถุงอยู่ ว้า ซ้ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแต่แค่เท่งรถไถนี่แหละ ที่ยังพันสีเลยตาอยู่ประมาณสอบหนึ่งพี่น้อง ก็ที่ได้มาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ประมาณ25ถุงครับ ตีไว้คร่าวๆ พักขนาดครับเสียกับว่าใส่ไข่เข่าเต็มเลย โอ้สุดยอด ผ่อนคลายได้ จะเทินน้ำจะเทินบกแล้ว ได้25ถุง กระเป๋านั่นกระเป๋านี่ร่วมกันแล้วได้25เท่าพอดีแล้วพอดี หมด จบ ปีหน้าพูดแล้วพ้อกันใหม่บาทนี่ เออ ได้25ถุง
ก็ได้หามาเอาเขาใส่ปูนั่นนั่นปูใส่รถหันก็จังมันบ่
อ๋อปีนี้ได้ซ้ำนี่บาทนี่ปีหน้าจังว่ากันไหม
ขาดปูมันนั่นรถปู
เขารถมาเขารถมามันไม่ขาดให้ดอก
อันแล้วก็อยู่หน้ารถเราเอาเลย
น้ำตกน้ำเทน้ำเรือละก็ละ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปีหน้า ว่ากันใหม่ครับเรื่องหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบไปเท่านี้ครับผม ได้ไปงาน แต่หน้าทั้งอื่นต่อไป สวัสดีครับผม